ก้องซด
พชร์มู โอ้โหวันนี้ หอมไปด้วยกะเพราทั้งสตู
เปิดวันแรกของสัปดาห์โอ้โหมันเป็นอาหารสุดยอดที่เป็นอาหารที่ยอดนิยมของเมืองไทย
ใช่ เป็นอาหารที่แบบว่า อาหารที่แบบว่า กินเมื่อไหร่ก็
อร่อยเมื่อนั้น
อร่อยเมื่อนั้นนะครับ
คนไทยต้องกิน
วันนี้ร้านกะเพราขุนช้างนะครับเป็นกะเพราสูตรโบราณมากว่า50 ปีโดยมีคุณอ้อยคุณเบนแล้วก็คุณตู่นะครับ
คุณตู้ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณตู้
คุณตู้คุณอ้อยคุณเบนค่
ครับ ครับ
เป็นเจ้าของร้าน
ะ
กะเพราขุนช้างนะครับอยู่แถวประชาราษฎร์บำเพ็ญ24แถวห้วยขวาง
ใช่ค่ะ
ครับ
นะใครไป
จันหุ่นบำเพ็ญเหรอโรงเรียนจันหุ่นบำเพ็ญเหรอ
ใช่ค่ะใช่
แถวจันทร์หุ่นบำเพ็ญนะครับแล้วก็
เขาบอกราคาเริ่มต้นนี่55 บาทพอ
ฮะ
55 บาทราคาเริ่มต้น
เนี่ยจานละ55 บาทเหรอ
โอ้บางอย่างใช่ไหม
บางอย่างเริ่มต้นค่ะ
นึกยังไงทำไมถึงมารวมตัวกันเปิดร้านกะเพรา
เออ
ก็เป็นเพื่อนๆกันเนี่ยแหละครับมาร่วมหุ้นกันเปิดแฟรนไชส์
คือเที่ยวกลาง
อืม
คือซื้อแฟรนไชส์มา
คืนเสร็จแล้วก็เอ้ยทำอะไรดีวะกินทำกะเพราดีกว่าเหรอ
ก็คือจริงๆแล้วกะเพราเนี้ยเป็นสูตรโบราณเป็นมามากกว่าประมาณ50ปีกว่าแล้วเป็นของแม่ของเพื่อนอะนะครับ
อืม
แล้วก็
สีแดง
เราก็เลยว่า ไปลองทดลองทานของเพื่อนแล้วก็คืออร่อยแล้วเราก็เลย
อ๋อ
ทำเลย
อยากเปิด
ทำเลยทำขายเลย
ค่ะ ซื้อแฟรนไชส์เขามา
ก็คือติดใช่
อ๋อซื้อแฟรนไชส์เข้ามาข
อ๋อแฟรนไชส์
ซื้อแฟรนไชส์เข้ามาขาย
าย
อ๋อ
อ๋
ใช่
คือขุนช้างนี่คือแฟรน
อ
แฟ
ไชส์
อ๋
รนไชส์
ใช่ครับ
อ๋อกะเพราขุนช้างรสชาติมันแตกต่างกับกะเพราที่อื่นยังไง
อ
กะเพราของเราจะเป็นกะเพราที่รสชาติแบบรสชาติจัดจ้านนะคะแล้วก็เป็นกะเพราที่แห้ง
อืม
มี
อืม
รสชาติให้เลือกได้หลายระดับอย่างเช่น กะเพราไม่พริกเลยก็ได้ค่ะ
เผ็ด อ่า
อืมอ๋อเหรอ
เผ็ดน้อยค่ะเผ็ดน้อยเผ็ดกลางหรือจะเผ็ดมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้
เผ็ดมาก
อืม
หมดเลย
จุดเด่นของกะเพราร้านคุณมันคืออะไรจุดเด่นจุดเด่น
มันก็คือกะเพราโบราณแบบที่เราผัดแห้งครับแล้วก็รสชาติจัดจ้าน
อืม
แล้วก็ซอสที่เรา
แล้วก็เราก็มีซอสหลัก
เรามีซอส
ดูจากหน้าตา
ใช่ซอสหลัก
โอ้
แล้วก็ไม่เหมื
ใช่
เหรอ
อนกะเพราร้านอื่นซอสนี่เป็นซอสจากขุนช้าง
ซอสหลักจาก
ใช่ค่ะ
ใช่
ซอสแบบว่าเป็น
อ๋อ ซอสกะเพราเหรอ
เป็นของเพื่อนที่เขาคิดแฟรนไชส์ที่เขาคิดขึ้นมาครับใช่ครับ
ใช่ เป็นของแฟรนไชส์
เมนูมีอะไรบ้างคุณตู้คุณเบนซ์คุณออยอ่ะ present เลย
คุณอ้อย คุณอ้อยแนะนำ
อามีอันนี้จะ
กะเพราหมูกรอบไข่บี้
หมูกรอบไข่ปี้ค่ะไข่ปี้
นี่ไข่บี้
ไข่ปี้เป็นยังไง
ไข่ปี้ค่ะไข่ปี้
เอาไข่มาปิ๊กปิ๊กปิ๊กบี้
มา
ใช
บี้ให้
ในกระ
่
มัน
ทะ
มันเป็นเมนูความบังเอิญครับผมแบบว่าเหมือนกับเรานำไข่ไปขยี้ในกระทะก็เลย
ไข่ต้มเนี่ยเหรอไปขยี้เหรออ๋อไข่
เป็นไข่สดเนี่ยครับ
ไข่สด
ธรรมดา
แล้วก็ไปคล้ายๆแล้วก็ใส่ซอสหลักไปด้วยแล้วก็ขยี้ไปก็จะมีรสชาติ
อืม แล้ว อืม
ที่แบบโดดเด่นครับผมลองช้อน
รสชาติแบบลองชิม
มีเท่าไหร่
ใช่
ดู
มีกี่บาทมีกี่บาท
ที่จริงแล้วกะเพราหมูกรอบจะ80ค่ะ
เหรอ
แล้วถ้า
อืม
เพิ่มไข่ปี้
บวกไข่ปี้ไปด้วยไข่ปี้จะ35 บาท
อ่ะคุณน้องบอกเบอร์ก่อนเลยเดี๋ยวคนจะได้สั่งบอกเบอร์
อืม
อ่า
ก่อน
ร้านกะเพราขุนช้างสาขาจันหุ่นถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญ24นะคะเบอร์โทร
อืม
0812911864 ค่ะ
อืม
ส่งมีเดลิเวอรี่นะครับมี Grab มี LINE MAN Shopee Robinhood นะครับ
มี ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ
อ่า
เปิดให้บริการอะไรตอนนี้ตั้งแต่9
ใช่ค่ะ
โมงถึง3 ทุ่มนะครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใครที่ชอบทานกะเพรานะนอกจากกะเพราแล้วยังมีไข่เจียวกะเพรามาม่าผัดเนื้อผัดกะเพรามีหมูมีกุ้ง
อ๋อ อันนี้ก็ อันนี้อะไรอันนี้เนื้อป่ะอันนี้เนื้อป่ะ
มาม่ามาม่ากะเพราเนื้อสับค่ะ
เนื้อ หมู
ค่ะ
ไก่เนื้อ
เป็ด
ปลาหมึกกุ้ง
ทะเลมีไหม
มีกุ้งปลาหมึก
ทะเล
ใช่ค่ะ
สั่งได้หมดเลยท่านผู้ชมใครชอบยังไงก็โทรไปสั่งที่เนี่ย 0812911864 รสชาติไม่เหมือนชาวบ้านนะครับเพราะว่าอย่างเช่นกะเพราหมูสับไข่ดาวไหน
หมูสับ
ครับผม
นี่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 
ไข่ดาวด้าน
อันด้านหน้า
นู่น
หน้าเลยค่ะ
สุดเลยครับ
เอาด้านหน้า
กะเพราหมูนุ่มไข่เจียว
อันไหนพี่พศ
หมูนุ่มไข่
โน่นโน่นโน่น
ค่ะ
อันนี้กะเพราหมูสับไข่ดาว
หมูสับไข่ดาว
เห็นว่าน่าทานมากหมูสับกะเพรามันต้องแบบกะเพราเนี่ย
อืม
หมูนุ่มไข่เจียว
รส
มีนอกจากกะเพราแล้วก็มีข้าวผัดกุ้งด้วยนี่ข้าวผัดกุ้งเห็นไหมกุ้งแน่นๆไม่ใช่แบบวิญญาณกุ้งนะเนี่ยกุ้งตั้งหลายตัว
รส อืม คุณพี่พศแล้วนั่นอะไรนั่นซุปอะไรนั่นซุปอะไรนั่นซุปอะไรข้าวซุปอะไร
เป็นซุปกะเพราซุปกะเพราเนื้อตุ๋น
ไหน
ซุปนั่นอ่ะ
ซุปเนื้อจักรพรรดิค่ะเป็นเนื้อตุ๋นเป็นซุปเนื้อตุ๋น
ซุปเนื้อจักรพรรดิ
เป็นเนื้อตุ๋นสูตรเฉพาะ
ข้าวคลุกกะเพราเนื้อนุ่มนี่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับกะเพราเนื้อนุ่นครับ
นะ
อ่ะ
หมูกรอบโอ้ยเยอะแยะกะเพราขุนช้างนะครับใครสนใจ โทรสั่ง Grab LINE MAN Shopee Robinhood นะครับได้เลยที่เบอร์
โรบินฮูด
0812911864 สั่งทานตอนนี้ได้เลยร้อนๆนะครับ
หรือสแกน QR code ก็ได้พี่พศสแกน QR code ก็ได้นะ
ส่งถึงที่เลย ใช่เรามาชิมกันว่า มันจะแบบว่า
เป็นยังไงบ้าง
ขุนช้างนี่อ้วนเหรอถ้าพี่กินแล้วจะเป็นขุนช้างไหม
เออ ก็ลองกินกะเพราหมูสับค่ะ
ได้ลอง
นี่ฉันลองกินข้าวผัดกุ้งก่อนเลยเพราะกุ้งแน่นๆ
พี่พศบอกว่าน้ำไอ้นั่นเขาดูดีมากเลยใช่ไหมน้ำปลาพริกเขาพี่พศ
น้ำปลาพริก
น้ำปลาพริกเป็นสูตรเฉพาะของร้านเขานะ
ใช่เป็นสูตรพิเศษของทางร้าน
เออ
มีแต่มากุ้งตักไม่ขึ้นเลยไม่ยอมให้กิน
อืมนี่ก็กินกะเพราหมูนี่กะเพราหมูสับ
อะไรขายดีสุดน้องในเนี้ย
ขายดีสุดคือจะเป็นกะเพราหมูกรอบครับผมคือจะเป็นหมูกรอบที่มีรสชาติแบบเด็ดมากเลยครับ
โอ้ ดีนะพี่กินแล้วเมื่อกี้ใช้ได้เลยอร่อยเลยเป็นไงคุณพจน์อานนท์ข้าว
อร่อยไหมครับพี่อ้อน ครับ
อร่อย
ผัดกุ้งเป็นไงบ้างคะ
อร่อยกุ้งเน้นๆเนี่ยกุ้งตั้งหลายตัว
เออ นี่ดิฉันกินเนี่ยข้าวกะเพราหมูสับของคุณพี่พศ ใบกะเพราเยอะมากเลยคุณเนี่ยถูกต้องรู้ไหม
ใช่ไหม
ใช่
บางแห่งนะใบกะเพราไม่มีเลยมีแต่อะไรมีแต่แครอทพี่พศ
ไม่แครอทมันเป็นกะเพราปลอม
ใช่ไหม
ใช่มันเป็นกะเพราแท้
ใช่กะเพราจริงต้องไม่มีแครอทไม่มีข้าวโพด
ถั่วฝักยาว
ค่ะและของเราใช้เป็นกะเพราก้าน
อืม
กะเพราข้างแดง
แดงนะคะมันจะมีกลิ่นหอมมากกว่าค่ะ
มีกลิ่นหอมพิเศษ
อืมอร่อยว่ะ
กะเพรา
อืม
ใช่
อย่างนี้
เหมาหมดตลาดเลยเนี่ยกะเพรา
อย่างนี้กี่บาทเนี่ยกะเพราหมูสับกี่บาท
กะเพราหมูสับเริ่มต้น 55 บาท
กะเพราหมูสับเริ่มต้นที่55 บาทค่ะ
ร้านนั้นน่ะ
ข้าวผัดกุ้ง
ข้าวผัดกุ้ง75บาทค่ะ
อืม ดี
และ
75 บาทแต่กุ้งเขาแน่นๆนะ
ใช่ค่ะและนอกจากเมนูที่ด้านหน้านี้ก็จะมีพวก
ฮะ
กะเพราเนื้อตุ๋นกะเพราหมูตุ๋นกะเพราเนื้อนุ่มกะเพราหมูนุ่มซึ่งเราทางร้านเราหมักเองด้วยค่ะ
นี่กะเพราหมูนุ่มมันมีกี่บาทนี่หมูนุ่ม
หมูนุ่ม60บาทค่ะ
60 บาทเหรอ
ใช่ค่ะ
ใครที่ไม่ชอบข้าวนะกินมาม่าก็ได้เขาเรียกอะไรบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเหรอ
เออ
ใช่
กะเพรา
เท่าไหร่เงี้ยพี่พศกินเท่าไหร่นะพี่พศอ่ะ
กะเพรามาม่า
ไม่รู้
มาทาน
กะเพรามาม่าเนื้อสับ75บาทค่ะมันเป็นเนื้อสับ
อ่ะบอกเบอร์บอกเบอร์ลูกบอกเบอร์
ครับผม
ร้านกะเพราขุนช้างสาขาจันหุ่นบำเพ็ญนะคะ ถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญ24เบอร์โทร 0812911864 ค่ะ
หอมกะเพรามาก
หอมมากเนาะ บอกว่างี้กะเพราหมูนุ่มนะนุ่มมากรสชาติคุณนะเข้มข้นอร่อย ดีไม่จืดชืดใช้ได้เลยค่ะอร่อยรสมาก
ไม่กะเพรามันต้องไม่จืดสิ
บางแห่งมันแบบเหมือนกินน้ำกะเพราไงน้ำกะเพราพี่บอส
นี่เขามีน้ำกะเพรา
มีน้ำกะเพราสำเร็จครับผมเป็น
น้ำกะเพรา
บางแห่งมันไม่รสชาติมันได้แบบนี้ไง
มีขายไหมไม่มี
ไม่มีครับแต่รสชาติจะเหมือนกันทุก
ไม่มีค่ะ
เป็นสูตรเฉพาะที่
จานครับใช่
ใช่ค่ะ
ร้าน
คือผัดกี่รอบก็คือรสชาติจะเหมือนกันทุกรอบอะครับผม
ฮะ
ค่ะ
คือผัดทุกรอบรสชาติจะเหมือนกันคือเราเป็นมาตรฐานครัวกลางมีน้ำกะเพราเนี่ยครับ
คือรสชาติเดียวกันหมด
ใช่ครับผม
ทุกจาน
ใช่
หมูกรอบเขาดีไหมว่าลองกินดิ
อร่อย
คือหมูเผาคือเป็น signature ของร้านคือขายดีมากเลยครับ
หมูกรอบเขาเลิศมาก แม่อะไรฮะแม่อะไรฮะส่งให้แม่น้องกินนะ
เป็นกับ
จะบอกให้เขาบอกว่าเป็นอาหารสิ้นคิดไม่สิ้นคิดนะกะเพราอ่ะอร่อยมาก
ไปเมืองนอกนะ
กะเพราจานละ 800-900อ่ะ
โอ้โห
เขาแบบว่าตอนนี้กะเพรากำลังตีตื้นขึ้นมานะ
ใช่ครับ
มีผัดไทยมีต้มยำกุ้งแล้วกะเพรานี่พวกเอเชียชอบมาก
เนี่ยอย่างนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไหม
ซอฟต์พาวเวอร์
Power
เอาบอกเบอร์บอกเบอร์บอกเบอร์
เอาบอกเบอร์
ค่ะร้านกะเพราขุนช้างสาขาจันหุ่นถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญ24นะคะโทรเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0812911864ค่ะ
พี่พศ เหรอไหนเล่าที่เปิดตั้งแต่กี่โมงกี่โมงลูก
ร้านเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่9โมงเช้าถึง3ทุ่มค่ะ
แล้วปกติเนี่ยวันหนึ่งรับออเดอร์เยอะแค่ไหนบอกสิ
ออเดอร์ก็รับ เยอะพอสมควร
เยอะ
เคยเยอะสุดเท่าไหร่เคยเยอะสุดเคยเยอะสุด
ค่ะพอประมาณ ไปถึงยอดขายอะไรอย่างนี้ประมาณ
เยอะสุดกี่กล่อง
ไม่เขาพูดไม่ได้หรอกพี่ก้อง
ปรับกี่กล่อง
ไม่อยากรู้ว่ากี่กล่องต่อวันประมาณ
รอก่อน
มันจะมีหน้าร้านที่เราขายเป็นจานด้วยแล้วก็เป็นกล่องของ
เยอะ
เดลิเวอรี่ด้วยครับ
Delivery ด้วยค่ะ
อย่าไปลงลึกขนาดนั้นเดี๋ยวเดินภาษี
สูงสุดก็ประมาณ ใช่
<laughs>
อ้าวช่วยได้ส่งภาษีเหรอ
เห็นไหม
อ้าวมีด้วยเหรอ
เขาเสียอยู่แล้ว
เราโอ้เราไม่ต้องเรามีภาษีกันด้วยเหรอพี่พศ
ไม่เขาอะ
เขาจะโอ้สงสารเขาเนาะ
ใช่ค่ะต้องจ่ายภาษีค่ะ
โอ้ขายไม่ค่อยดีเนาะ
<laughs>
แต่ไม่ค่อยดี
แต่อร่อย เราต้องลองกินเนี่ยน้องน้องพยายามเอาพวกคนเกาหลีคนจีนมากินที่ร้านน้องให้ได้นะ
มันจะกลายเป็นซอฟ
รับประกันรวยเลยอ่ะ
นี่หนูกินไข่
เพราะว่า พวกเนี้ยเขาชอบกะเพรากันแล้วไงพวกเกาหลีพวก
ทำไม คาเล่นไงคาเล่นไง
ใช่ใช่ชอบเผ็ดๆด้วย
ค่ะแล่นพี่
กับพี่
คาเล่น
จอง
จองไง
ใครเล่นกินแต่กะเพราหมู
เหรอ
แล้วฉันดู กินบ่อยมากคาแล่นน่ะเดี๋ยวกินเดี๋ยวกินไม่ค่อยทำอะไรเดินเดินอยู่หิวอีกแหละ
ไข่ ไข่เจียวขุนช้างคุณพี่คุณน้องนะดีมาก กินกะเพราหอมมาก
แต่ที่คาแล่นเขาดังเพราะอะไรเพราะเขากินง่ายกินง่ายอยู่ง่าย ขนาดเรายังดัดจริตมากกว่าเขาเอง
เนาะ
เรื่องกินอ่ะ
เมนูอื่นเป็นอะไรบ้างลูกบอกเมนูอื่นสิ
เมนูอื่นอันนี้จะเป็นหมูทอดกระเทียมนะคะ
สั่งเป็นกับข้าวก็ได้นะครับ
เป็นกับข้าวหรือว่าจะสั่งเป็นกับข้าวก็ได้หรือจะสั่งเป็นราดข้าวก็ได้นะคะ
โอ้ยหมูทอดกระเทียมอยากชิม หมูกรอบนี่ของคุณชายหรือเปล่าหรือทำเอง
หมูกรอบทำเองครับผม
หมูกรอบทำเองค่ะทำเองที่ร้าน
อ๋อนึกว่าของคุณชาย
เป็นสูตรของทาง
อืม
พี่ก้องนั่นไข่อะไรไข่ไก่เหรอ
ร้าน เป็นไข่ไก่ไข่ดาวครับผม
ไข่ไก่ค่ะ
เนี่ยลองให้ท่านผู้ชมดูสิ
ทางร้าน ก็คือดาวมาทุกวันอย่างเงี้ยครับ
คนชอบกินไข่เก่าไข่สุกไข่ดาวสุก
อ๋อไข่ดาวสุก
นะบอกเบอร์ใครสนใจ 0812911864 นะครับ
อ่า
Grab LINE MAN Shopee Robinhood ได้หมดนะฮะแล้วก็ ร้านกะเพราอยู่ที่
อ่า
จันหุ่น
ใกล้โรงเรียนจันหุ่นบำเพ็ญค่ะ
นะครับ ประชาราษฎร์บำเพ็ญ24นะครับ ก็โทรไปสั่งได้เลยตอนนี้ส่งนะ ไปรับประกันได้ว่าไม่เย็นไม่ชืดอะไรเพราะว่าเขาทำใหม่ๆแล้วส่งเลย อร่อยแน่นอน
หมูกรอบเขาดีมากชิ้นใหญ่เลยรสมากเลย
เป็นกะเพราขุนช้าง
หรือจะไปนั่งทานหน้าร้านก็ได้ค่ะในร้านก็ได้มีหน้าร้าน
ไม่คุยกันมั้งเลยเหรอ
ตู้บอกเบอร์
ครับโทร 0812911864 ครับ
บอกสาขาด้วย
กูบอกแค่นี้เหรอ
จันหุ่น
แค่นี้เหรอ
แค่นี้
โทรเลยไหมคะโทรตอนนี้สแกน QR code ได้เลย
ตัวใหญ่คนที่พูดน้อยๆทำกับข้าวอร่อย
ใช่ไหม
ไม่เหมือนเราสองคนพูดเยอะ
ทำไม่อร่อยที่อย่าง
น้ำปลาไม่ค่อยใส่ใส่แต่น้ำลายกระเด็น
น้ำปลาพี่รสไหม
เลิศ
น้ำปลาเป็นสูตรพิเศษครับผม
พริก
ไม่เค็มโดดค่ะน้ำปลา
ถ้ามันต้อง บางทีถ้าไม่กินข้าวบางร้านฉันกินเฉพาะพริกน้ำปลานะ
ได้เลยเหรอ
ไม่หมายถึงว่าน้ำพริกน้ำปลาชวนให้ฉันเข้าไปเหมือนกันนี่เนี่ยพริกน้ำปลาเนี่ย
ก็ไม่เค็ม
พริกก็แบบ
โอ้โหๆบอกเบอร์สุดท้ายนะ
แซ่บ เบอร์สุดท้าย
เร็ว
ร้านกะเพราขุนช้างสาขาจันหุ่นบำเพ็ญนะคะถนนประชาราษฎร์บำเพ็ญ24เบอร์โทร 0812911864 ค่ะ
สั่งมาทานได้เลยนะทุกแพลตฟอร์มนะครับ